แต่เพราะขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่ได้มีแต่อัสสาทะรสอร่อยขันธ์ห้ามันมีอาทีนวะด้วยมันมีโทษ พระเจ้าจึงให้พวกเราเนี่ยเห็นโทษของมัน เราจะได้ปล่อยวางได้คนเห็นแต่คุณจะยึดติดคนเห็นโทษจะปล่อยวาง เมื่อเห็นคุณเห็นโทษแล้วต้องเห็นนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นนะ <coughs> ทีนี้การจะเห็นนิสรณะเนี่ย สัตตานังที่เวียนว่ายในสังสารวัฏเนี่ยจะรู้นิสรณะเนี่ย มันมีน้อยไง น้อยคือใครพระปัจเจกพุทธเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธะก็จะมีแต่กลุ่มนี้ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นผู้ฟังพระปัจเจกก็ไม่สอนละนะก็เหลือแต่พระพุทธเจ้าจะมาสอน พุทธเจ้าจะมาสอนก็เต่าตาบอดเจอแอ่งไม้ไผ่100 ปีโผล่มาทีพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลก นานมากนานพุทธเจ้าจะอุบัติทีหนึ่งอีกนานการนานไกลอุบัติทีหนึ่ง พวกเราก็เวียนว่ายอยู่ในคติห้า คติห้าที่เราเวียนว่ายเป็นยังไงเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศ บางคราวตกเอาโคนลง ทุกติบางคราวตกเอาปลายลงสุคติบางคราวตกเอาท่ามกลางลง มามนุษย์อย่างนี้นะไม่มีความแน่นอนอนิจจังนะลองไปเหวี่ยงไม้ดูก็ได้นะว่าอะไรมันจะลงง่ายกว่ากันดูแล้วโคนมันจะลงง่ายกว่านะ โคนลงง่ายนั่นคือไปทุกติบ่อยนะ แล้วพวกเราก็จะไปเกิดในทุกติเป็นส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่นี่ไม่ใช่แค่ 50% นะหรือ 10% 40 60 นะมัน 99.99 เลยนะ มันนานขนาดนั้น พระเจ้าจึงตรัสว่าท่านไม่เห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้าย ยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดฌานหรือเปรตวิสัยใช่ไหม ก็ไม่ต้องอะไรหรอกถ้าเรานึกถึงสงครามก็ได้เนาะ ถ้าเราเกิดในภาวะสงครามหรือในปัจจุบัน ที่ยังมีสงครามเนี่ยนะเราไปผุดเกิดที่นั่นน่ะ เสร็จไหม เกิดมาปุ๊บเนี่ยโอ้เจอสงครามเลยใช่ไหม เนี่ยแล้วจะเลือก คนที่ไม่ได้สร้างศรัทธาศีลสุตตจาคะปัญญาเลือกเกิดได้ไหมไม่ได้ไง แต่ถ้าเขาสร้างมาเขาเลือกเกิดได้นะ ถ้าเขาสร้างกุศลกรรมบท10เขาเลือกเกิดได้นะ ปรารถนาจะเป็นพรหมกายิกานังปรารถนาจะเป็นอาภัสระ พระเจ้าบอกปรารถนาได้ สำเร็จ สร้างศรัทธาศีลสุตตจาคะปัญญาสำเร็จแต่พวกนี้เขาเป็นปุถุชนผู้ไม่เคยสดับในคำตถาคตเขาก็เลือกเกิดไม่ได้ ใช่ไหมคติของเขาก็เป็นแบบปุถุชนทั่วไปคือการซัดท่อนไม้ขึ้นในอากาศก็ไม่แน่นอน นะ ไปเกิดอย่างนั้นนะมันก็ทุกข์นะใช่ไหม บาดเจ็บตั้งแต่เกิดเลยแขนขาดขาขาดอย่างเงี้ยนะทุกข์ลำบาก ดังนั้นการเกิดเป็นมนุษย์ก็ตามเทวดาก็ตามก็ไม่ได้มีสุขทั้งหมด มันก็มีทุกข์แฝงด้วย ดังนั้นพระเจ้าจึงบอกว่า ภพใดๆก็ตาม น่ารังเกียจหมดเลย ทั้งที่เราก็เรียกมันว่าสุคติภพนี่แหละ แต่ผู้เจ้าก็ยังบอกว่าน่ารังเกียจ นะ จึงบอกว่าภพแม้ชั่ว ลัดนิ้วมือ นะก็ยังน่ารังเกียจเหมือนมูดคูด มูดคูดอุจจาระปัสสาวะ เอาอุจจาระเนี่ยนิดนึงมาป้ายเราเป็นไง ล้างกันหลายชั่วโมง <laughs> ล้างแล้วล้างอีกใช่ไหม แม้จะนิดเดียวก็ตามใช่ไหม เอาเท่าหัวเข็มหมุดนะขอป้ายหน่อยนึงนะ ล้างแล้วล้างอีก พระเจ้าเนี่ยบอกเหมือนมูดคูดเลย เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด สิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉะนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อย แค่ลัดนิ้วมือก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้โอ้โห มันไม่น่าเกิดจริงๆใช่ไหม เพราะนั้นการเกิดเนี่ยมันคือการได้ของปลอมไงแล้วเราจะได้ของปลอมมาทำไมถูกต้องไหม